คุณเชื่อเรื่องพลังวิเศษไหม ทุกคนมีพลังวิเศษในตัวเอง และที่นี่จะปลุกพลังวิเศษในตัวคุณออกมา ที่โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุงแห่งนี้ Let's show your shine.
Academist ตัวแทนแห่งพลังความรู้ เพราะที่นี่คือขุมทรัพย์ทางปัญญา
มีการจัดการเรียนการสอนที่จะพาเราไปหาคำตอบในชีวิตจริง We believe that everything is possible. และด้วยบริบทโรงเรียนที่อยู่ท่ามกลางแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ โคราชจีโอพาร์ค ทำให้มีกระบวนการจัดการเรียนการสอน Active Learning ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านภาษาอย่างเข้มข้น เพื่อเสริมสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ ให้มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล
สปอร์ติก้า ตัวแทนพลังแห่งกีฬา เพราะที่นี่บ่มเพาะต้นกล้าแห่งการกีฬา
ระเบียบ วินัย ความแข็งแกร่ง
วิถีแห่งลูกผู้ชาย
พร้อมคว้าชัยในทุกการแข่งขัน
แคเรียส ตัวแทนแห่งอาชีพ เพราะที่นี่ส่งเสริมให้เรากล้าที่จะค้นพบตัวตน
พร้อมสร้างงานสร้างอาชีพ เผชิญหน้ากับความท้าทาย ก้าวสู่สังคมด้วยความมั่นใจ พร้อมขับเคลื่อนนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีในอนาคต
อาร์ชี่ ตัวแทนพลังแห่งศิลป์ เพราะที่นี่เชื่อในศักยภาพที่หลากหลาย
สืบสานวัฒนธรรมไทยไปพร้อมกับการแสดงความสามารถ สืบศาสตร์สานศิลป์ถิ่นท่าช้าง เพราะทุกเส้นที่วาดคือเรื่องราวของหัวใจ
เลิฟลิตา ตัวแทนพลังแห่งความรัก มิตรภาพ และความสุขในการเรียนรู้
เคารพที่จะอยู่กับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ ให้ความรัก ความผูกพัน เชื่อมสัมพันธ์ที่ทร
ด้วยพลังและความมุ่งมั่น พัฒนาทางด้านวิชาการ ทักษะชีวิต กีฬา ศิลปะ และความรัก เพื่อสร้างสรรค์เยาวชนสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายดังนี้ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบ คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่สองติดต่อกัน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลโรงเรียนต้นแบบผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นสี่ดาวระดับภาคและระดับประเทศ สาม ปีติดต่อกัน รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปปาฐกถา เรื่องอุทยานธรณีกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในการสัมมนาวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การประกวดคลิปสุขภาวะดิจิทัลอุ่นใจไซเบอร์อย่าง Creator Challenge สองพันยี่สิบสี่
มาปลุกพลังวิเศษไปกับเรา โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง